สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูฟ้าอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะมาทำการทดลองนะคะ มาดูต่อนะคะ หลังจากที่เราสำรวจความรู้ก่อนเรียนไปแล้วนะคะ เปิดหนังสือตามคุณครูนะคะ หน้าที่เจ็ดสิบแปด หน้าที่เจ็ดสิบแปดนะคะ อ่านพร้อมกันเรื่องที่หนึ่ง การเปลี่ยนสถานะ คิดก่อนอ่าน อ่า ให้นักเรียนคิดก่อนนะคะ คิดก่อนก่อนที่เราจะมาอ่านความรู้ ข้อที่หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงใดบ้าง เป็นการเปลี่ยนสถานะ และเกิดขึ้นได้อย่างไร อ่า ลองคิดนะคะ การเปลี่ยนแปลงใดบ้างนะ เป็นการเปลี่ยนสถานะ และเกิดขึ้นได้อย่างไร ข้อที่สองนะคะ ข้อสอง การเปลี่ยนสถานะของสสารเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือไม่นะคะ เพราะเหตุใด อ่า ตอบคำถามลงไปในแบบฝึกหัดหน้าที่ แปดสิบห้า นะคะ หน้า แปดสิบห้า อ่า ตอบคำถามลงไปสองข้อคิดก่อนนะคะ ทีนี้พอคิดเสร็จแล้วเราจะมาอ่านหนังสือกันนะคะ หนังสือเรียนหน้า เจ็ดสิบแปด นักเรียนก็จะเห็นรูปอาหารนะคะ อาหารแช่แข็งที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ อาหารแช่แข็ง นักเรียนก็เคยเจอในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ อาหารที่แช่แข็งอยู่ในตู้เย็นนะคะ เอาออกมาก็จะเป็นก้อนแข็งใช่ไหมคะ ก็จะเป็นก้อนน้ำแข็ง อ่า แช่แข็ง อ่า เพื่อรักษาสภาพของอาหารให้ ให้ไม่บูดเสียนะคะ ไม่เน่าเสียไว เราจึงเอาไปแช่แข็งนั่นเอง พอนำออกมาก็จะกลายเป็นก็จะกลายเป็นของแข็งนะคะ อาหารที่อยู่ในสถานะที่เป็นของแข็งนั่นเองนะคะ ที่มาดูหน้าที่ เจ็ดสิบเก้า อ่านพร้อมกันนะคะ สสารรอบตัวเรามีทั้งสถานะของแข็ง ของเหลว และแก๊ส สสารสามารถเปลี่ยนสถานะจากสถานะหนึ่งไปเป็นอีกสถานะหนึ่ง โดยไม่เปลี่ยนเป็นสารใหม่นะคะการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารจึงเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ เช่น อาหารที่เป็นของแข็งอาจมีน้ำหรือของเหลวอื่นๆเป็นองค์ประกอบ เมื่อเมื่อนำอาหารไปใส่ในช่องแช่แข็ง ของเหลวในอาหารจะเปลี่ยนเป็นของแข็ง ถ้าต้องการจะรับประทานอาหารนั้น เราต้องนำอาหารออกมาข้างนอกตู้แช่แข็งสักครู่ เพื่อรอให้ของแข็งในอาหารเปลี่ยนกลับมาเป็นของเหลว หรือเราอาจใช้วิธีตั้งไฟอ่อนๆ เพื่ออุ่นอาหารแช่แข็งนั้น ความร้อนจากไฟจะช่วยให้ของแข็งในอาหารนั้น เปลี่ยนกลับมาเป็นของเหลวได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเราตั้งไฟไว้นานเกินไป ของเหลวเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊สลอยไปในอากาศ อาหารที่เราอุ่นไว้ก็จะแห้งและไหม้ในที่สุดนะคะ นอกจากของเหลวในอาหารแล้วสารอื่นๆสามารถเปลี่ยนสถานะได้หรือไม่อย่างไรนะคะ มาดูรู้หรือยังตอบลงไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงใดบ้างเป็นการเปลี่ยนสถานะเกิดขึ้นได้อย่างไรอ่ะก็อธิบายนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง หนึ่ง จากอาหารที่เป็นของแข็ง ได้รับความร้อนก็จะเปลี่ยนสถานะ ไปเป็นของเหลวนะคะ พอของเหลวนะคะที่อยู่เป็นสถานะที่เป็นน้ำนะคะ เขาเรียกว่าของเหลว พอของเหลวได้รับความร้อนต่อไป ก็จะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นแก๊สนะคะ มีการเปลี่ยนสถานะอยู่สามสถานะนะคะ จากของแข็งไปเป็นของเหลว จากของเหลวก็ไปเป็นแก๊ส ขั้นตอนนี้เรียกว่าการได้รับพลังงานความร้อนนะคะ อ่ะ ต่อไป ข้อที่สอง การเปลี่ยนสถานะของสสารเป็นการเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือไม่ สารเป็นสารใหม่ไหมลูก ไม่ได้เปลี่ยนเป็นสารใหม่ ก็ยังเป็นสารเดิมนะคะ อาหารก็ยังเป็นอาหารชนิดเดิมนะคะ แค่เปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นของเหลว จากของเหลวไปเป็นแก๊สนะคะ เปลี่ยนสถานะเฉยๆ ไม่ได้เปลี่ยนเป็นสารใหม่ สารยังเป็นสารเดิม เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ โอเคค่ะ ตอบคำถามไปสองข้อค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนต่อไปนะคะ